แล้วอุ้ยอุ้ย cutscene อุ้ยปิดเลย
ผ่าน สับคันโยก
ท่านแน่ก่อนที่จะไปดูคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พวกเราทั้งคู่ด้วยนะวันแล้ววันนี้พวกเราก็จะมาเล่น map Pressure กันในโหมดพิเศษ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไงมาแล้วอุ้ยน่ากลัว
น่ากลัวมากๆ
น่ากลัวจริงๆ
Remember, no fun allowed.
เดี๋ยวต้องระวังเดี๋ยวต้องหาระวังหุ่นหุ่นแล้วไอ้พวกแบบโครงกระดูกโครงกระดูก เดี๋ยวตายโง่เอาไม่เอา
Ignore this guy.
แหกกฎเลย
Too fussed about you
แหกกดเลย
วิ่ง
อุ้ยไหนตัวนี้ทะลุไม่ได้
โอ้
เมื่อก่อนนี่คือแบบเล่นแบบง่ายจริง
ใช่ มันก็ทะลุได้นะตรงแขนอะทะลุได้อยู่
ต้องแขนทะลุได้เหรอ
ใช่ ทะลุได้
โอ้ได้แค่ต้องแขน โอ้
ตัวทะลุไม่ได้
งงเลยปกติแบบชอบแบบอ่าทะลุตัวตลอด
อู้เกือบโดนต่อย มาแน่ๆเลี้ยวขวาเลย ห้องถัดไป ห้องที่เก้า เอาเนี่ยเอาเนี่ยทางตัน
เพื่อความปลอดภัยแล้ว
ทางตัน ทางตัน ทางตันต้องจุก
รอบนี้เรา
ต้องจุก
รอบนี้เราต้อง save เราจะเล่นแบบเสี่ยงเสี่ยงไม่ได้เราตายโง่อีก
Let's go
You need to vacate the premise immediately!
โอ้ไม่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 ทางตันอีกแล้ว โอ้ มันนิ่งเลย เมื่อกี้ไม่วิ่ง
มันนิ่งเลยมันนิ่งเลย
ทางขวา
You are violating the dress code!
ทางซ้าย
You, you won't get away from me that easy, you pilfering parasites!
ดักหน้า โอ้โหโอ้โหวิ่งทะลุไม่ได้
เนี่ยกระดูกขึ้นคือแบบอุกจริงคือไม่ได้
แพทก่อนนี่ทะลุได้อยู่นะ แพทก่อน
จริง
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
อยู่รอดแล้ว อุ้ยไม่โดนเลยดีดีชอบชอบ
Well, the heart of the grave is through this tunnel.
นี่แบบ safe เลยรอบนี้
The church should be on the other side.
เลือดร้อยเปอร์เซ็นต์
Just walk around the mosh pit and
อุ้ย อุ้ยคอนเสิร์ตดีจงดีเจ
shut it down.
ดีเจสเกลิตัน
ดีเจ skeleton อยู่นักเร็วว่า
อยากลงไปเต้นนะ มันไม่ได้เป็นโครงกระดูก เต้นไม่ได้
อืม ยังไม่ได้
It would appear that due to the lazy lighting, the path directly to the church is inaccessible. You'll have to take a detour through the graveyard's crypt. There's a hole in the wall that
ได้เวลาแล้ว วิ่งไอโครงกระดูก
ต้องเล่นด่านนอนแบบ safe ที่สุดเพราะ
should lead directly into it.
ว่า เพราะกลัวกลัวขีดด่านนอนด่านนอนไม่ใช่หรอก ต้องเล่นแบบ safe safe เป็นจริง
วิ่ง
เมื่อก่อนนี่คือแบบไม่ safe เลยแต่นี่คือต้อง safe แล้ว เพราะไม่รู้ patch ใหม่เลยเพิ่งกลับมาเล่น
โอ้ วิ่ง จุกเลย เดี๋ยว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 อุ้ย เกือบโดน เกือบโดนกิน หลบ
โอ้ยหนอนโศกกลางมาก
easy วิ่งมาสิ หลบ จุก จุก เดี๋ยวอย่าบอกว่ามันจะวิ่ง อู้ ประตูไม่เปิดให้
save ก่อนเลย
อุ้ย เกือบโดนกิน
safety
เกือบโดนกิน
ต้องเล่นแบบแบบห้ามประมาทแล้ว
อู้ เออ โดนกินไปแล้วหนึ่งที
หนอนอู่มากเด้อชอบเกิดชอบแบบเกิดข้างหน้าตลอดเลยนี่งงงงจริงแค่เลย
ใช่ ตอนนี้มันเกิดข้างหน้าแล้ว จุก ขึ้นบนเลย ขึ้นแบบ safety
อุ้ย safety อุ้ย save ด้วย
ลงแล้วก็เดิน
อุ้ยลงสิ
เราเจอร้านค้าเปล่า
อุ้ยลงเลย
โอเคเจอละร้านค้า ซื้อเลย
เยี่ยมเลย
Awfully covered in skin for the occasion. Care for a drink?
เดี๋ยวแคปเลยละกัน แคปรูปแบบกราฟิกสูง โอเคเรียบร้อย My พีซี
หนึ่งนะ
My พี ซี ซื้อ
อุ้ยแคปรูปก่อนแค
Made with the same amount of love as we have for any of you.
ปรูปก่อนขอ แคปรูปแป๊บหนึ่งอุ้ยแคปแล้ว
โอเค เราก็แคปแล้วแบบกราฟิกสูง
อืมก็ใช่ก็ปรับสูงตลอด
แล้วก็ปรับ low เหมือนเดิม เพราะมันกระตุก
อืม โอ้ยแม่แม่งเกิดอะไรห้องนี้อะอะไรของมันเนี่ยเกิดเกิดเกิดห้องนี้งงมันเกิดตรงนี้เลยอ่ะเกิดตรงหน้าร้านค้าดิ
ข้างหลัง ใช่ patch ใหม่ถ้าเป็น patch เก่ามันจะไม่เกิดนะ
ลง
มันจะเกิดไปห้องถัดไป patch เก่า
อืมเดี๋ยวนี่คือแบบเกิดเลยจะได้เกิดพี่อยากรู้ว่าคุณพี่ต้องต้องการอะไร
รัน Safety
save เลย
ลงไปแล้วก็เดิน
อุ้ยอุ้ย save บ้างดีกว่า save บ้างดีกว่า save บ้างดีกว่า
The bridge ahead has collapsed. Thankfully, someone put down a wooden plank to cross.
เจอสะพานแล้ว
Get to the other side and it should lead you up to the church.
เดินเลย
ลงสะพาน ไม่นะ
อุ้ย
ไม้หัก
ไม้หักอุ้ยจมน้ำ
แต่โชคดีมีออกซิเจนช่วยไว้อยู่
ใช่
โอ้ มืดมาก
Ah.
มืดจริง
Well, guess you gotta go the longer way around.
ขึ้นข้างบนยาวๆ
ยาวไปยาวไป
ดับไฟก่อนไป
เมื่อก่อนเคยคิดว่าอีอีเวนต์เนี้ยมันเป็นภาคสอง
อืม มันไม่ใช่ภาคสองเลย มันเป็นฮาโลวีนด้วยซ้ำอันเนี้ย
อืมจริงเป็นฮาโลวีน
ฮาโลวีนมาจาก The House แต่สุดท้ายเกมทำพลาด คิดว่า แบบว่าอะไร มันต้องแคปรูปเนี่ย อีเวนต์ The House อะ มันต้องแคปรูป
อืม แต่แบบศึกษาให้ดีก่อนที่จะทำ
ใช่ Roblox แบบบอกไม่ครบไง Roblox อะ บอกไม่ครบไง
อือฮึขขนาดดอยจะทำที่ลูกอมเลย
ใช่ แล้วพิกกี้ล่ะ
ศึกษาไม่ดีเอง
พิกกี้ก็ทำอันนั้น
<laughs>
ทำอะไรบันนี่อะไรเนี่ยแหละ
อืม
เฮ้ยเหมือนวิ่ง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 
จริงๆอ่ะไอ
รูปปั้นวิ่ง
ไอ้บันนี่อ่ะ มันมันเคยมีหลีกมานานนะนะว่าเขาแบบจะทำอ่ะสุดท้ายเขาก็ไม่ทำ
บอนเน็ตป่ะ บอนเน็ตอะ
อืมใช่ก็
เป็นลีกอะ
น่าจะประมาณนั้น จริงๆก็ไม่แบบก็ไม่ได้ติดตามในพีจีขนาดนั้นหรอกก็แบบเห็นมันผ่านที่นั่นแหละ
ก็พอติดตามอยู่พิกกี้อะ ติดตามไม่ได้เยอะ เหมือนอยู่ข้างบน ส่องเลย
เหมือนด้านบนจริง หุ่นน่ากลัว
โอเคถึงแล้วจุดสุดท้าย
จุดสุดท้าย
ส่องไฟใส่มันให้มันวิ่งเลย
หุ่นน่ากลัว
วิ่งมาสิ รูปปั้น โอเค วิ่งมาแล้ว
อู้วิ่งแล้ว
โอเค ทุบแล้ว
เหมือนน่ากลัวจริง
น่ากลัวมากๆ
ๆอย่าตายตอนท้ายก็พอ จริงๆอะคุณจริงๆอ่ะคุณไม่โดนนะด้วยซ้ำอ่ะบอกแค่นี้อ่ะจะโดนไง
อ่า
อุ้ยเลือดเต็มร้อยจะโดนไหมนะ
วิ่ง ดักอีกแน่
อืม
ทางตันต้องเตรียมเลี้ยวขวา
เราจะหาเทปตรง safety ไว้ก่อนเลย ไว้ safety จ้า
วิ่งไปยาวๆ
วิ่งยาวๆเนี่ยพอเล่นแบบไม่รู้เฮียอะไรอุ้ย อุ้ยไม่ได้พูดอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยพอเล่นแบบแบบไม่รู้อะไรเลยก็แบบผ่านเลย
ค่ะ
เป็นแบบ safety คือแบบผ่านเลย
ผ่านเลย
You are violating the dress code!
โอเคขึ้นข้างบน
อย่านะอย่านะตรงนี้อย่านะ
Okay,
ไม่ใช่มอง
พังประตูแล้ว
ไม่ใช่ว่าตายตรงนี้ไม่เอา นะ
There should be a staircase in the back.
มันมันมันจะวิ่งไวขึ้นใช่ไหม
มั้งนะ
อ้าวโดนแล้วหนึ่งโดนเฉยเลย
Come here, you pilfering swine!
ฉันงงเลยฉันโดนได้ไง
อู้ เกือบตัวต่อยเร็วนะจุดเนี้ยจุดนี้วิ่งไวมาก ขึ้นข้างบน
โดนเลยรอบรอบหนึ่งโดนเลย อะไรเนี่ยงงเลยโดนได้ไง
ผ่าน
แล้วอุ้ยอุ้ย cutscene ปิดเลย
ผ่าน สับคันโยก
อุ้ยหายไปเลย
ดีเจสเกลิตันให้ตัว
หายตัว
ให้ตัว
Well, that should be that. We'll send in a proper janitorial team to clean the place up.
ส่งเฮลิคอปเตอร์
They should all be gone by tomorrow.
มา
With the big guy gone, the airspace is safe again.
เฮลิคอปเตอร์ มากี่โมง ตัดจบไปเลย
A helicopter is inbound to bring you home.
คงมาแล้ว ล่ะ
Good work.
อุ้ยตัดจบเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราทั้งคู่ด้วยนะ แล้วสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย